อีกทีนะช้าๆพี่อาจจะสอนเร็วช้าๆตึ๊บ กดลง แล้วดันเหมือนตอนวอร์ม เปลี่ยน ศอก ไหล่ปล่อย and 1 2 3 4 5 6 7เอาใหม่นะชึบ ทีละข้อกึ๊บ ไม่ต้องกดไม่ต้องกดเอาข้อใหญ่ข้อข้อข้อ ข้อ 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 ไหล่ ดึงไหล่ให้ได้ก่อนเข้ามาเข้ามา โอเค ระวังไหล่ไปอย่างนี้นะ คอยาวออกไม่กดไหล่ลง เอาแขนขึ้นอย่างเดียว ปล่อย five six 5 6 7 and 1 2 3 4 5 6 7เอาใหม่นะ
คุณครูว่าคุณครูครบละ ครบปะยัง ครบแล้วเหรอ เหนื่อยจริงหน้าแดงเลยน้ำอ่ะ10แล้วอ่ะนอนคว่ำค่ะ เมื่อกี้ซิทอัพแล้ววันนี้ทำ ในทางตรงกันข้าม20 ครั้ง ปฏิบัติ ค้างไว้อย่าเพิ่ง กางปีกบิน
I believe I can fly.
เอามือดึงตัวดึงแผ่นหลังขึ้นไปอีกค่ะอึ๊บ โอเคลง ทีนี้นะคะ มือวางข้างตัวลูก ดันตัวขึ้นหน้ามองเพดาน โอเคทีนี้นะคะจมูกเท้าอยู่ที่พื้น อัพตัวขึ้น ทีนี้นะ เอาขามาด้านข้างอย่างเงี้ยยกขาขึ้นนับ1 ถึง 20ค่ะเก่งหน้าท้องไว้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ลง ขาสั่นโบปักเลย <laughs> อีกข้างนึง นี่ต้องเอาออกอย่างนี้ถึงจะกล้ามขึ้น
1 3 4 5 6 7
เก่งหน้าท้องไว้นะ
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ช่วยกันนับด้วย โอเคลง ให้หายใจ ทำไมหมวยลี่เหงื่อไม่ค่อยแตก บางคนไม่ค่อยมีเหงื่อ
มันอากาศมันเย็น
หรอแต่ทำไมสองคนนั้นมันเปียกหมดเลย หน้าเนื้อเปียกอ่ะทีนี้ค่ะนั่งขัดสมาธิลูก ยืดตัวขึ้น โอ้ พยายามกดเข่าให้ใกล้กับพื้นนะคะ หลังตรง หลังยืดหมวยเลี่ยนนั่งหลังค่อมยืดเหมือนมีคนดึงแกนกลางเราขึ้นนะคะทีนี้นะคะหลังตรงใช่ไหมโน้มตัวลงโดยที่ไม่โก่งหลังนะ ลงอย่างนี้ได้แค่ไหนแค่นั้นหน้ามองกระจกไว้พี่เตยไปกด โอ้ มันคือคลาสแดนซ์สินะ
กางเกงจับกางเกงอยู่นะเนี่ย
หน้ามองไปข้างหน้า ขยับมา อุ้ยแต่ขาหนูว่าก็ชิดดีนะ หน้ามองกระจกไว้จันมันจะเจ็บกว่า อ่ะก้มไปเลยก็ได้ หายใจเข้าออกลึกๆนะ
ตึงจากเมื่อ
เหม็นกี่
เอา
วานมากเลยอ่ะ
รองเท้า
มือยืดออกไปค่ะ ครูกดแล้วนะ โอ้ดูนะคุณจะทำกับหนูอย่างนั้นนะ เก่งมาก แต่จริงๆเนี่ยถือว่าช่วงขาอ่อนนะเพราะบางคนนั่งอย่างนี้ได้แต่ว่าเข่าช่วงส้นเท้ากับเป้ามันห่างกันมากไงแต่หนูอ่ะ อ่อนตัวอ่อนมันเลยเข้ามาใกล้
เผื่อกางเกงเปลี่ยนยอ
โอ้ จริงเหรอยังไม่ทันได้กดเลยนะเมื่อละ เอาอีกทีละนิดทีละนิดนิดเดียว
มันตึงจากเมื่อวานอ่ะ
หายใจเข้าออกลึกๆ
กูดูยอม
หายใจหายใจหายใจ หน้าเหมือนคน โดนวางยาพิษเลยอ่ะ
หนูแค่นี้ก็เจ็บแล้วเนี่ย
เจ็บแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วดันขาก่อนนะ
ตึงมากเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะ
หายใจเข้าลึกๆมารีนั่งหลังตรงลูก ยืดอก อ่ะมือยืดไป ไม่ถึงจริงเหรอ
จริงเจ็บ
หายใจหายใจงั้นกดแต่ขาก่อน คนอื่นเสร็จแล้วยืดขามาข้างหน้าลูกเขย่ารอไว้
เมื่อวานหนูยืดเต็มที่มากอ่ะ
หรอเราได้เยอะกว่านี้ไหม
เยอะกว่านี้แต่เนี่ยมันตึงจากเมื่อวาน
ถ้าได้เยอะกว่านี้แสดงว่าต้องซ้ำ นะหายใจเข้าออกเยอะๆต้องทำทุกวันเออใช่
มันต้องแบบว่าออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกเยอะๆด้วย พอมันเส้นมันยืดแล้วมันถึงยืดได้
หนูเป็นคนเหงื่อน้อยนะเนี่ยเห็นเพื่อนๆเหงื่อแตกพัก หนูเหงื่อไม่ค่อยมี อ่ะยืดขาไปข้างหน้าค่ะ ชูมือขึ้น เอามือไปหาปลายเท้าตัวเอง ก้มเอ้ยแต่ตัวอ่อนอยู่นะ
โอ้ my god
นับ1 ถึง 20ในใจ
ถ้านั่งเลยเท่ากับเราก็ยังไม่ได้เห็นว่าวัตถุนี้มีความสำคัญอะไร ถูกป่ะเวลาเห็นของรักมันแบบ เก้าอี้ตัวเดิมที่นั่งกันมา15 ปี ไม่ได้นั่งก็ต้องไม่เจอต้อง3 เดือนเนาะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะอารมณ์นั้นอะทุกอย่างมีคุณค่าหมดเพราะเราห่างมา
ครับ
เราก็นั่งอยู่บนโต๊ะเราก็ร้อง อันนี้ ระหว่างร้องอาจจะร้องเราก็แบบ การแบบสัมผัสเก้าอี้การก็ค่อยมองเก้าอี้อย่างเงี้ยร้องไปด้วยยังได้เลย
อืม
ให้ความสำคัญกับทุกรายละเอียด ของจินตนาการว่ามันคือโต๊ะมันคือเก้าอี้ที่เรารัก มันคืออะไรเงี้ยเดี๋ยวพอจริงๆมันอาจจะมี prop เยอะกว่านี้ มันหนึ่ง MV เลยอะแต่ว่า MV อากาศอะ
อ้าว
เพราะว่าเรายังไม่มี
เหรอครับ
prop ไงทุกอย่างคือจินตนาการ
อ๋อ แต่ว่าจะมีฉากมีอะไรอะครับหรือว่า
คิดว่าถ้ามีโต๊ะมีอะไรให้เราจับมีอะไรให้เราเนี่ยมันก็จะรู้สึกมากกว่า
อืม ครับ
แต่ตอนนี้คือเราต้องจินตนาการทำด้วยตัวเองก่อน
โอเค
ลองมาใหม่
โอเคครับ
ทำได้ไหมอะ
ได้ครับ คิดว่าได้
มัน happy ได้มากกว่านี้นะ ถ้าจะให้เห็นชัดๆอะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นความรู้สึกของคนที่ สังเกต เพื่อที่จะวิเคราะห์แต่ลองคิดถึงคนที่แบบ คนที่มาแบบไม่ได้หวังอะไรอะคนที่มาแบบดูเพลินๆอะ บางทีเราเล่นน้อยๆอะ มันก็ยังไม่ดึงเขาเข้าบางทีจะต้องเล่นให้มันมีร่างกายที่ชัดเพื่อที่เขาจะได้แบบอ๋อสิ่งอย่างนี้เองเอาแบบคนที่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะ เราก็ต้องเล่นใหญ่ขึ้นถูกป่ะเพื่อให้เขาเข้าใจง่ายขึ้น โอเคลองดูนะ เรื่องหายใจยืดตัวยืดขยาย ของเสียงของอะไรเอาร่างกายมาใช้ร่วมไปด้วยกับคำนั้น ยิ้มไปเลยได้กลับเข้าไปในบ้านเห็นภาพ
ก่อนฟ้า เกลื่อนดาว บ้านเรา หลับไหล หรือยัง ยิ่งคิดเท่าไร ใจยิ่งอ้างว้างไม่รู้มีใครคิดถึงเราบ้าง หรือเปล่า อิ่มท้องก็ไม่
เอามือออกจากท้อง
อิ่มใจ ข้าวสุกหม้อไหน
เอาไปเอาไปโทษ เพราะถ้าอยู่นี้มันจะ ด้วยความว่าอิ่มท้อง <laughs> นึกออกว่า ปล่อยอย่าห้ามอยู่ตรงนี้เลยค่ะอิ่มท้อง ดูอิ่มจริงอ่ะเข้าใจกันทุกอย่างแต่มันดึงความรู้สึกออก กอด แล้วก็ปล่อยออกเลยอิ่มท้อง อย่าค้างนะค้างแล้วจะ เป็น